นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ประชาชน ข้าราชการ ผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นจักรยาน และนักปั่นจากชมรมจักรยานสิงโตไฟเป็นจำนวนมาก ณ อุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ โดยหลังจากพิธีเปิด ประธานได้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และความรู้โรคหลอดเลือดสมอง กิจกรรมวอร์มอัพ เพื่อเตรียมความพร้อมร่างกาย ก่อนปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นเพื่อสุขภาพ ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกาย เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยการดำเนินงานเชิงรุกในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้มีกิจกรรมป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษา และลดภาระของปัญหาโรคเรื้อรัง โดยให้ประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัย มีโอกาสออกกำลังกายอย่างง่ายๆ เช่นการเดิน วิ่ง หรือปั่นจักรยาน ซึ่งหากทำเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรค